นี่ไว้ให้กิ๊ก
อืม
อยู่ไว้ให้กองมาใส่ไว้เอ้ยครับ
เฮ้ ยพี่น้อง
ไข่ตรงเลยครับผม
ไข่ขนาดเลยไข่ อืม
เรื่องครับ
เบิดเลยจ้ะ
เบิดอ่ะ
อืด
โอ้ย สุดยอด
มันหนาพอ
ไข่สุดยอดแห่งมันนี่ งาม ไข่มดแดง
สวยๆ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำนอจ้ะ
ครับผม
นี่พอกันวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะค่ะยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาป่าเนาะ
ครับผม
หากินแบบได้อายมาเนี่ย
มื้อนี้มาแผนสูงครับผมมื้อนี้ มื้อนี้มาแย่ไข่มดแดงครับผมมื้อนี้รอโคกรอปลาครับมื้อนี้
จ้า หากินแผนสูงจ้ะพี่น้องอยากกินอาหารสันสูงแมันบ่
นี่
ลูกสาวว่าบ่ทันได้อิ่มเนาะ จ้ะ
นี่ครับ
ไปตามดุนตามชมกันแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะมื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้าจอบ
ไปครับผมมื้อนี้มาพิกัด
ที่สองเนาะ
มาพิกัดป่าน้องแปลกนะครับผมมื้อนี้เปลี่ยนไม้จากน้องเมฆครับผมไปครับผม นี่แหละครับทำเดที่มองสิมาหาไข่มดแดงครับผมจอดรถไกลๆทางเลยเด้อครับผม มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนไม้มาทางป่าน้องแปลกครับผม มาก็จอดรถก็เห็นอยู่แล้วครับห้างสองสามห้างอยู่นี่ครับผม แม่กิ๊ก ทำการ ใส่แป้ง ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวต้อง safety ครับผม
ถุงมือซื้อมาบ่ทันได้ใส่ขาดหลาย
ใช่ละ
นี่ จะได้เงินค่ะพี่น้อง
โอ้ยบางคักเนาะ เอาเอาตัวบขาดซื้อมาหลายอันอยู่
มันก็หนาอยู่ได้ถุงมือค่ะ
ไปครับผมโอ้ห่างอยู่พุ่นครับผม อ่าให้ประธานเพิ่นเปิดงานก่อนครับผม โอ้โอ้ตะเวนกับพอดีคือหัวพี่น้องเลย ทีนี้ นะครับสองห่างอยู่เทิงครับผม
มันเป็นเพียงมันจะซื้อเนาะ มันหย่อนตา
เตรียมตาพอดีเลยเนาะ เอ้ย นั่นนะครับผม แค่สิตรงมาตรงหลุนน้ำกันด้วยครับนี่ ถึกแล้วบ่ <laughs> นั่นแหละครับผม โอ้
เห็นด้วย
เห็นอยู่
ตรงนี้เลย
ตรงอยู่บ่ เออตรงอยู่ตัวนั้นแง่ก็ดีเลยบ่นะ
บ่เห็นบอก
อ่างัดขึ้นไป ถ้าบ่ไหวก็บอกเด้อสิซอยกองหนุน
อืม บ่ไหว
บ่ไหวบ่
<laughs> บ่ไหว
ข้อตะแย่บ่ไหวล่ะเอาผมสิแย่เองครับผม
เพื่อนให้พ่อกิ๊กแย่จ้ะพี่น้อง ตกกระลางไว้
โอ้ย
แตกแล้วตัวหลายห้างลมแตกแล้วห้างห้างเทิง เอาไม้แทงไม้ดู
โอ้ย โอ้ยเอาลงเนาะ
โอ้ย
เอาลงเอาลงครับ
ลง ลงทางไหนล่ะอู้หมดก็กัดพอหมด เอาลงเอาลง ตายแล้วครูมาใส่เทิงคนเทิงคนแย่เทิงตะกล่องแล้วบัดนี้พี่น้อง
เออ
เพิ่นบ่ได้เลือกเลยว่าผู้ใดบ่กัดสะใจเลย
โอ้ย หนักแฮงเลย
นักบ่อ้ายนักบ่
หนักหนักหนักโอ้
อ้าว ตาก่อน
เอาแป้งทาน้ำอันเกลือบุตรด้วยครับผมกัน มดแดงเพิ่นไต่ขึ้นไปนะครับน้ำเกลือบุตร
อุ้ย
หลายบ่
บ่มันแบบว่า มันแล้วมันโหดบ่ได้นะ
เอาเทเลยที่ละไม่กี่สักกัน
บ่ได้วัฒนธรรมมันมีใหม่นะอ้าย
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยหนักแห้งเลยเป็นตะมีหลายอยู่ โอ
อุ้ยอู้
ยบาด
อุ้ยพี่น้อง
มึงเนี่ยครับ
ป๊าดมีแต่ไข่ตรงๆเลย
ตรงดีขนาดเลยเด้อพี่น้องบาด
อุ้ยดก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 ถือว่าดก มาและจ้ะห้างแรกก็มาแล้วเนาะ
คุณครับผม นี่ตะไคร้ตรงๆ
อืม มือ
เอาใบตองเอาแม่เพิ่นออกก่อนครับผมโอ้ย
อืมไข่ออกน้ำ
ไข่งามบ่
ไข่ออกน้ำที่ถุงมือมันใหญ่แต่ไรดอกบ่ถนัดเลยพี่น้องเด้อได้สีนี่มา
บ่คือเนาะ
เอาสี ซื้อสีขาวบ่ได้ สีอะไรก็ไม่รู้สีส้ม
โอ้ยงามแฮงเป็นเป็นนางแล้วก็มีครับผม
เป็นไข่นางไรแต่ไข่นางเนี่ยนี่ไข่งามได้ขันเป็นไข่นางพี่น้อง
คุณครับผม เอ้ย งามแฮง
แม้แต่บางหม่องเนาะหม่องนี้เขาก็เคยมาแย่ทุกปีหน่อยเนาะ
แม่น แม่นครับ
ปีกายก็มาเอาหนีค่ะพี่น้อง
สุดยอดแฮงเอาให้แม่กิ๊กเอาออกก่อนครับผมค่อยเบิ่งตอนฟัดครับผม
ลายหน่อยเนาะ
อุ้ยหลายหลาย
ไข่ตรงหอมถือว่าสุดยอด
สุดยอดแฮงเด้อพี่น้องเนี่ย
มันนะที่ออกข้างแรกกับพอไข่ตรงถือว่ามัน
งามครับ โอ้ย
จ้ะเกือบเต็มถาดเนาะ
เกือบเต็มถาด
เต็มแล้วละว่าทั่วทั่วถาดเลยนะจ๊ะเนาะ ลมบนลมพัดมา
ลมบ่พัดเนาะ โอ้ย สุดยอดครับ
ถอดออกน้ำเก็บออกน้ำจ้ะพี่น้อง
ได้แน่พี่น้อง
ถอดแล้วเด้อ ถอดแล้วละถุงมือพี่น้อง
วัฒนัดบ่
<laughs> มันใหญ่อายมันใส่ถาแหง มันหนาพอ
ไข่สุดยอดแห่งมื้อนี้
งามอยู่จ้ะ
มองเพิ่นเคยตรงนะครับเพิ่นจังตรง ถ้ามองบ่เคยตรงเป็นไข่น้อยก็ไข่น้อยคือเก่าครับผม
แม่น
โอ้ยงามแฮง
โอ้เสียดายแต่บ่ได้กระป๋องมาใส่
แหมแต่พายถุงแยงมาใส่กระป๋องเสียเต็มหมดนะ
บ่ได้ไปนำเลยเนาะ
นี่ โอ้มื้อนี้แดดแห้งครับพี่น้องแดดขนาดทั้งร้อนทั้งเอา
แดดแจ่มแห้งจ้ะพี่น้อง
แดดแจ่ม
อืม ใช่ล่ะ
ฟาดทิ่มเลยบ่ <laughs>
ยังไงยากป่ะ
แห้งแง่ยากแห้งแดด แง้หนาขึ้นไปใส่หมูแดงกับมันถือกับตะเวนเลยครับตะเวนซองมาพอดีหน่วยตา
เหี่ย
เหลื่อมฟางใส่กันเลย
เหลื่อมตาบ่เนาะ อืม
งามสุดยอดเนาะ
งามแห้งอ่ะ งามงามงาม
พุ่นครับผมโอ้ย
พี่น้องขาวจูนพูนจ้า
ไข่ตรงเด้อครับนี่บ่มีไข่หน่อยเด้อครับ
พี่แต่แนวใส่เขาเนี่ยล่ะ
เอา บ่ผิดดอกตัวนี้แห้งโล่งดี ไข่บ่เหมือก
อุ้ยเรียบร้อยแล้วเด้อเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
โอ้งามแฮงเนาะ
งามมาก
โอ้มีสีผูดลาดไปย่างดีเอาวันนี้ไปเอาหั่งใหม่อีกครับผม หั่งไกลๆกันนี่แหละครับนี่
เอาคืนไอ้
อีกข้างนึงครับพี่น้องที่เพิ่งๆ ข้างข้างนึง
อืม
ตรงดีคือกันเมื่อกี้ทาง
ตรงแม่นบ่
ตรงตรง
มันก็สูบได้เด้อแต่ว่าโอ้โหมันแจ้งส่ำใด เห็นบ่คะ เห็นอยู่อ่ะเห็นอยู่
ตรง
ห้างใหญ่ห้างใหญ่พร้อมตรงพร้อมนอ
ตรงครับ โอ้ แต่ว่าออกนอกก็มีเนาะ
อ๋อ <laughs> กระสอบว่าไงหนึ่งก็บ่อันนั้นนะ
ก็บ่เขาเบิด เฮ้ย
อู้ อู้ตกปกเล็กปกเล็กเลยอ้ายเอ้ย อ่าถ้าเบิ่งตอนเอาลงได้อจ้ะพี่น้องตรงอยู่ตัวห้างนี่ อ่าเอาลงมาอ้าย
อู้หนักคือกัน
นักคือกันบ่ นักนักนักเอากี่วะพี่น้อง
เอาแผนก
โพดออกโพดบ่ได้
แผนกเท <laughs> คือเก่าครับผม
อุ้ยอันหลังห้างนี่เป็นเป่งละอ้าย
ฮะ
นี่เป่งแล้ว
ไม่เปลี่ยนหรอ
จ้ะ มันเหี่ยวบ่ล่ะเหี่ยว
ย้ำมาทางไหนอีก เป็นเป่งหรือเปล่า
เป็นเป่งละอ้าย
โอ้ มันตรงแต่ยามใดนั่นเนาะ
จักเป็นเป็นเป่ง
ก่อนนะครับเอ้ยเขาไก่บ่ได้เลยครับผม
ไข่ก็หลายอยู่ หมดออกก่อน
ถุงมือซื้อมากกับบ่พอดี เอาถุงมือมาใหม่อีกครับผม <laughs> ใส่ใหม่อีก บ่ได้ที่ละครับกัดแสบครับผมเพิ่นนี่ เพิ่นเหนียวใส่มือนี่มีสิทธิ์มือลวกมันเด้อครับผม
ลวกอีหลีจ้ะพี่น้อง
เอาแป้งมาเพิ่มอีกครับผมให้เพิ่นโตมือน
เป่งขาจะคล้องนี่ละจ้ะ เป็นเป่ง เป็นเป่งอ่ะ คุณไข่พี่พี่ไข่
เป็นเป่งเลยเนาะโอ้ยไข่งามแฮง
ไข่บ่หน่อยได้ไข่ลายอยู่
ไข่ก็หลายคือเก่าครับผมคุณ
ไข่พาไปตรงลาย
ไม่ต้องหลายเนาะ
จ้ะ
เอาให้เพิ่นเก็บไปต่อค่อยเบิ่งชัดๆครับผม เป่งเก็บต่างหากบ่ เอาฟัดออกก่อนฟักแม่เพิ่นออกก่อน
แต่ว่าบาง
แค่นี้แต่มีโฮมหลายครับผมถ้าบ่มีโฮมนี่เอ้ย
มีโฮมใหญ่เนาะ โฮมใหญ่อยู่
<laughs> โฮมใหญ่
โฮมใหม่ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง
เพิ่นตรงก่อนหมู่ครับเพิ่นมีเป่งนำ
แต่ว่าบ่ลม คันบ่ลมมากับฟาดยากเด้ แม่ร้ายยังกอดแน่นอิงติ่ง
โอ้ยเป่งทั้งเป่งทั้งไข่เป่งก็บ่หลายปานใดดอกครับแต่ว่าไข่ตรงอู้งามแฮงเป็นไข่นาง แม่เริ่มออกนี่แล้วครับผม โอ้ยงามแห้งครับบ้าน แม่เพิ่นก็ออกเบิดแล้วเนาะ
ได้แล้วจ้ะ
สองห่างนี่คุ้มเลย
สนุกเท่ปะเนี่ยบ่ต้องระยะเฮีย <laughs> ปากกว้างดีจังเนาะ ปากกว้างดี
ทุ่งแงก็ใหญ่วะ
ใหญ่แล้วเนาะ
โอ้ยมันได้ เครื่องโลแล้วบ่เนี่ย
จังหวะแต่ละบ่จัก
เนาะ หาไปรุ่นต้นใหม่อีกครับผมพอเห็นไหวอยู่ครับ
งามงามมาเลย
งามแฮง
นี่นี่บ่าย อ๋อ คิดว่าเห็นอีกจังเนี่ย อากาศจะแห้งๆเลยนะจ๊ะ เข้าห้างบ่ ตรงนี้บ่อ้าย
จังหวะบ่เห็น
กล้องก็บ่เห็นคือกัน
ผสมเหรอเฮ้ย ไข่ผสมมีตรงมีหลีก
อ่า
มีหน่อย
มันย้อนแสงตะเวนมันก็เลยบ่ชัดปานใดพี่น้อง ไปฟังเพิ่นก็บ่เห็น เอางัดทางงัดอ้ายทางงัด สู้เขา ใครอยู่ดอกมันอยู่ในโฮมอยู่คนคนแย่ยืนอยู่โฮมอยู่พี่น้อง
เอาลงซะเนาะ
เอาลงจ้ะ เอาเอาเอา บ่ทัน
เป็นจะได้ห่างครับผม
คือบ่ลงล่ะ นี่ต้นไข่ตรงอ่ะ
มีผสมบ่
นี่ตัว
ไข่ผสมครับผม ห่าง
โอ้นี่ไข่ตรง
โอ้มีตรง มีตรงมีไข่หน่อยครับผมนะ
มีตรงอยู่จ้ะ
เก็บออกไป จังได ตรงหลายเนี่ยบ่
ได้อยู่
โอ้ไข่ตรงก็หลายเติบครับผม
ผสม
ผสมไข่หน่อยเนาะหั่งนี่เนาะ
อ่าเป็นไข่ผสมค่ะ นี่ไข่ตรง
แค่หน่อยลายเนาะแม่น้อยเพิ่น
ลายอยู่อาจารย์แน่นอน
โอ้ก็ถือว่างามอยู่ครับ
ฟัดบอลแล้วก็เลยบอกอ่ะ
ฟัดแมวก่อนเนาะ
ฟัดแล้ว
อืมขาวงามนะครับผมบัดนี้เฮ้ย
งามแล้วแต่ว่าแม่น้อยยังหลายอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยังเอาซ้ำเลยเอาเลย
เขาไปแยกอีกอยู่เฮือน
แม่ใหญ่มันบ่มีละมีแต่แม่น้อย
ไปหอดบ้านไปฟัดออกอีกครับผมฟัดออกหน่อยๆเก็บออก
ไม่ได้หางามเนาะ
งามอยู่ โอ้หลายเติบเลยนะครับผม ไปไปหารอเบิ่งอีกครับผม รอรอใกล้ๆกันนะครับผม ยังอยู่จุดเดียวครับหาอยู่จุดเดียว เอาวันนี้มาขอหั่ง บ่สูงเลยครับผมกองลงมา ที่ใช้ไม้สั้นแง่เอาครับผม จะจ้อบาทนี่ <laughs> ครับผม ที่เอายับออกหน่อยนี่นะ นี่ครับพังกัน ให้เบิ่งไกลๆเลยบาท <laughs>
ตรงหรือบ่ล่ะเอาต้นนี้บ่
ต้นไม้บ่ใหญ่ก็กองลงมาได้ครับผม
ต้นนี้เนาะ
แม่น
มันบ่มันต้องสั่นกว่านี้
นี่บาทก็จะเจาะครับผม ที่ที่ออกตั้งแต่ปากสอบขึ้นมาโอ้ยไข่ตรงพี่น้องนี่ครับ
โอ้ ย ถือบ่ถืออยู่เนาะ
ครับพี่
พี่ให้เบิ่งพี่น้อง อ่ะเห็นบ่เห็นบ่
นี่เนาะ คุณครับผมเอ้ย
บางหัวบ่ เบิ่งจ้าๆเลยพี่น้องบ้าน อืม เห็น นี่อีกข้างนึงเลยเนาะอ่ะเนาะ
อืม ห้างต่ำๆเหมือนกันครับผม
เบิดเลยจ้ะ
เอาเบิดเลย
อืดปุ่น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 
นะเออ
เฮ้
ครับผม
ย อีกข้างกันนี่เนาะ
ห้างตัวนี้ก็อยู่
จะเป็นไงเนาะบาทเนาะ
อันนี้เข้าไปใส่เลยป่ะ
ได้สิบ่
แม่
ยกบ่บาทที่นี่
<laughs> เอา เอาที่อันนี้ไปให้กิ๊ก
อืม
ที่อยู่ไว้ให้ของมาใส่ไปเอ้ยครับผม
เฮ้ ยพี่น้อง
หุ่นไข่ตรงด้วยครับผมหุ่น
ไข่ขนาดเลยไข่ อืม
โอ้ยไปมาพอกิ๊กขนาดได้ไหม
เฮ้ย ว่าจะหาพอกินแล้วเมื่อกี้คือกัน
เอาเอาไม่กิ๊กเข้าไป
เอาเอาเอา
โอ้ยสุดยอดแฮะเอามาเอามาไปเลย
ก่อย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 
สุดยอดสุดยอด
เพิ่นก่อยเฮาก่อนนะพี่น้องก่อนเฮาสิได้ก่อยเพิ่น สุดยอด
เฮ้ย
อู้หลายหลาย
โอ้ยนับไปหุ่นไม่กิ๊กแก
ขออนุญาตเอามาแดงออกก่อนพี่น้อง
คุณไปหาหมองจอดรถคุณ มาหมองไม่เรื่อยนะครับยางใหญ่มาเรื่อยๆครับผมหามา เอาแลนเลยเป็นกี่บาท เอาทำเบื้องตอนเทครับผม มาบาทเอามาเท
ทิมเลย
ทิมเลย <laughs> หมดขึ้น แง่ห้างต่ำๆนี่กัดดีกว่าห้างสูงเลยครับผม
ก่อยคักแน่ เพิ่นก่อยเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนเฮาสิได้ก่อยเพิ่นเนาะ
นี่เดี๋ยวเขามาไก่รถเท่าไหร่
กระสอบมันอ่อน สิได้เปลี่ยนกระสอบใหม่แล้วอะ มันอ่อนหลายมันก็
โอ้หลายเติบอยู่เด้อครับผม
หลายอยู่ แต่ไข่ตรงๆ
ใส่ตรงๆเลยครับนะให้แม่กิ๊กเก็บออกก่อนเด้อครับผม บกล้าเข้าไก่กัดเจ็บหลายแดดๆให้กัดเจ็บด้วยพี่น้อง <laughs> คนเอาไปขึ้นเออเอาขึ้นนั่นละให้ไปขึ้นเครือตัวนั้นนะครับผม เอาเก็บออกเลยครับผม โอ้ยงามคือเก่าครับผม แต่อยู่ห่มครับผมบ่อยู่ห่มบ่ได้ช่วงนี้ ถ้าอยู่ทางแดดมีสิทธิ์เป็นอากาศครับผมเรียกว่าเป็นลม
หอนแห้งพี่น้องหอนแห้ง
หอนแห้งครับผม โอ้ย งามงาม เฮ็ดอวยสวยอยู่ครับผม
งามห้างนี้งามสองห้างต่ำๆนี่งามแฮง
เอ้ย
ไม่เป่งแล้วก็มีแน่อยู่น้อยนึง มีไม่เป่งสองสามตัว เหียบ่อาย
ฮะ
เหียอยู่บ่หัน
คือจังปลาแหลกโหลด
<laughs>
<laughs>
แม่นบ่
เอาออกลำหน่วยมันก็สิเก็บขึ้นไปห่างมันคือเก่าหั่นละ อากาศ มื้อนี้อบอ้าวแห้งเป็นแต่ฝนตก
แดดเนาะแดดแห้งเด้อพี่น้องแดดแห้งจ้ะ ยามมื้อเช้าหนาวอยู่เด้อจ้ะ ยามมื้อแลงยามกลางเว็นยามมื้อแลงนี่ร้อน ทางภาคอื่นเพิ่นจังหวัดอื่นฝนตกดีใจนำเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านแม่กิ๊กก็อยากให้ตกอยู่เนาะ
แม่นพอได้เก็บเห็ดแหน่ถึงให้เซาฮ้อนนำเนาะ
ให้มันเย็นนำแหน่
ว่าหันนี่หนาวก็ว่าคือหนาวคักแท้บัดยามฮ้อนก็ฮ้อนคัก ปีนี้เนาะ โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
เนี่ย
ปีนี้น้ำลดลงกว่าเก่า ลดลงเร็ว
แต่ปีกายฝน เฮาได้เก็บเห็ดแล้วได้อ้ายกุมภาแม่นบ่
จังหวะจำบ่ได้เด้อ
เก็บอยู่ในช่วงช่วงหนึ่งเก็บอยู่ ฝนตกเดือนธันวานะเฮาก็เลยได้เก็บ
อ๋อเก็บเห็ดเผิงแดงซี่บ่
แม่
อ๋อนี่คันตกมาปุ๊บได้เก็บเห็ดเผิงแดงซี่ก่อนหมู่เลยเด้
เนาะ
แม่น
จับอึ่งก่อนว่าจักอ้าย
แม่นอันดับแรกเนาะ
แม่น
ต้องจับเอิงกะว่า
บัดนี้ก็เฮ็ดบดขอนน่ะเนาะ
มาแดงซี่เนาะ
อืม
เออจำบ่ค่อยได้ปานใดคนมีอายุเป็นสิล่ะครับผม <laughs>
พอละ
พอแล้วบ่ ขาวงามแล้วครับผม
สุด
รถก็จอดข้างทางนี่แหละครับผม หมองแย่ไข่มดแดงหาแย่น้ำทางไปครับทางในป่าด้วยครับบนทางแดง <laughs> โอ้ยบ่มัน งามครับ บาทนี้พี่น้องก็พวกนี้ครับ โอ้ใส่ผ้าแยงก็ดีเด้อครับเพราะว่าอากาศมันถ่ายเทดีเนาะ
แม่นบ่จักอ้ายบ่เอา
บ่เอานำครับผม โอ้โอ้ย
ได้แล้วหน่อยเนาะ
หลายแล้ว
นี่โจโก้แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
เอ้ย งามเนาะเอาบาดนี้
งามงาม
สิพาเลาะหา ห้างใหม่ไปเรื่อยๆน้ำทางไปนี่แหละครับผม อากาศก็ครึ้มเข้ามาคือฝนสิตกนี่พี่น้อง นะครับมาเบิ่งอีกข้างหนึงอยู่นี่ครับผม พาอวยกลับแล้วครับผมเดี๋ยวห้างนี้แค่สิตรงบ่ตรงเด้อครับ นี่ห้างอยู่นี่แง่เบิ่งก่อนครับผมเพิ่นตรงบ่ ตรงบ่แม่กิ๊ก นี่ครับผม แง่เบิ่งก่อนครับผมถ้าห้างเพิ่นไข่หน่อยก็บ่ทันเอาเพิ่นนะครับผม
ตรง บ่ตรง
บ่ตรงบ่
พี่น้อง
ห้างใหญ่พี่น้องไข่หน่อยเนาะ มองเพิ่นบ่ตรงมันห้างใหญ่ก็บ่ตรงนะครับผม เอาสิพาอวยกลับแล้วล่ะครับผม
น้อย
สรุปผลงานเลยเด้อครับผมสิพากลับบ้านแล้วครับผม อากาศก็ครึ้มมากคือฝนสิตก
สุดยอดพี่น้องผลงานนี้ เต็มฐานเลยเนาะ
แม่นครับผม รอบสองของปีหกแปดด้วยครับนี่
มันก็รอบแรกอยู่เนาะ
แม่นครับมาหอด มาพอกลุ่มหนึ่งเลยเนาะ
เจอ แม่นจ้ะ
กลุ่มตรงๆครับผม
กลุ่มเดียวเลย หากลุ่มเดียวเลยจ้ะพี่น้อง เวิ้งเดียวหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ไปเวิ้งอื่นก็บ่ค่อยตรงจ้ะ เอาอยู่เวิ้งเดียวเลยจ้ะพี่น้อง ถือว่ามันก็รอบก่อนจ้ะได้หลายจ้ะพี่น้องประมาณได้เป็นโลพุ่นละเนาะวันนี้เนาะ
แม่นครับ
จ้า มีแต่ไข่ใหญ่ๆเป่งๆมีหอยแม่เป่งเนาะแต่ว่าเป่งเป่งบ่ทันหลายเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เริ่มเป็นเป่งแล้วนะจ๊ะ
แม่นครับ
จ้ะสำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้ะไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศสปป ขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ